ฮัลโหลว่าไงบ้างลูกฮะ
ต้นปีหน้าเพื่อนก็จะแต่งงานอีกสองคนและ
เออมันค่อยๆอ่ะพอพอแต่งงานก็เริ่มแก่แล้วนะคนคนแต่งงานก็เริ่มแก่แล้วภาระมันก็เยอะขึ้นละตอนนี้การแต่งงานไปเนี่ยครอบครัวเนี่ยเรามีหน้าที่อะไรสำคัญไหมไม่ใช่มีหน้าที่เป็นแจ๋วเพราะว่าการแต่งงานเนี่ยผู้หญิงเนี่ยลูกจำตาไว้นะผู้หญิงอ่ะผู้ชายจะชอบผู้หญิงที่มีสมองมีความสามารถสมองไม่ใช่สมองในด้านเดียวสมองในทุกๆด้านคือต้องรอบรู้ทั้งหมดอ่ะผู้หญิงสมัยต้องรอบรู้ทั้งหมดต้องเอาตัวเองให้รอดคือผู้หญิงจะพึ่งผู้ชายไม่ได้แล้วสมัยนี้
แล้วอย่างนั้นผู้หญิงจะแต่งงานไปทำไม
คนที่ไม่แต่งงานก็คือคนที่สามารถเลี้ยงตัวเองได้อยู่รอดได้ตัวเองด้วยตัวเองไม่ต้องพึ่งพาใครแล้วก็ไม่ใช่คนที่อ่อนแอส่วนใหญ่จะเป็นงั้นคนอ่อนแอมักจะต้องหาที่พึ่งทางใจถ้าเผื่อเราไม่ไม่อ่อนแอแล้วก็ไม่ต้องหาที่พึ่งทางใจบางคนแต่งงานไปแล้วอะไรแต่งงานไปแล้วก็ต้องไปเลิกกันกลางคันก็มีตอนแรกมันก็ดีทุกอย่างอะลูกทุกอย่างก็ดีหมดตอนแรกๆอะภายในห้าปีแรกอะทุกอย่างมันก็ดีหมดอะพอหลังจากห้าปีหกปีไปแล้วมันก็เริ่มจืดไปก็เริ่มใจนั่นแล้วคือความเป็นมนุษย์อะความพอใจมันไม่ได้อยู่แค่จุดจุดนั้นหรอกนะมันต้องพยายามขึ้นไปมันก็ยังมนุษย์ยังอยู่ในเอ่อกิเลสเยอะมีความต้องการไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นั่น